ศรัทธาอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังจะเข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มาพบปะกัน แล้วก็นำสาระดีๆนะครับ ในเรื่องของวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาฝากทุกๆท่าน ท่านใดที่กำลังจะเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง แล้วก็ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะครับ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะนำเรื่องราวของบารมีของหลวงพ่อเดิม แล้วก็วัตถุมงคลนะครับ มาฝากทุกท่าน ซึ่งจุดประสงค์หลักๆ ก็เผยแพร่บารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็นำวัตถุมงคลของท่านนะครับ มาให้กับท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่กำลังจะเข้ามาศึกษาได้ชมกันนะครับ บางท่านก็รู้อยู่แล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน วันนี้นะครับก็ตรงประเด็นเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมีดมาให้ทุกท่านศึกษาหนึ่งเล่ม แล้วก็ได้นำมาเผยแพร่นะครับ ท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ผมทำไป ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้นะครับ มีคำตอบให้ทุกคำถามนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำแต่จะไม่มีคำตอบให้กับในเรื่องของเข้ามาถามเก๊แท้ใหม่เก่านะครับนำมีดของท่านเองหรือนำมีดของคนอื่นมาถามผมก็จะไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าเป็นจรรยาบรรณของผมเองนะเอาล่ะวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการนะครับเข้าเรื่องราวเลยนะวันนี้มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ตั้งแต่ยุคสมัยเลย ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เขาเรียกว่ามีมีดนะครับ แบ่งเป็นสามยุค ยุคต้น ยุคกลาง แล้วก็ยุคปลาย วันนี้ผมได้นำมีดยุคต้นมาให้ทุกท่านชมนะครับ แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกัน การกินเวลาของมีดยุคต้นเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ฉะนั้นศิลปะยุคต้นเนี่ยถือว่าออกมาเยอะที่สุดนะครับ ออกมามากที่สุดนะครับ เพราะใช้เวลา นานมากกว่าสมัยอื่นๆนะครับ ฉะนั้นศิลปะยุคต้นเนี่ยก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะด้ามไม้ฝักไม้นะครับ รูปแบบของศิลปะก็แตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะเป็นลวดลายในใบมีด ลวดลายของ ของฝักนะครับบางทีอาจจะเป็นทองเหลืองบางทีอาจจะเป็นโลหะ บางทีอาจจะมีเฉพาะปอกไม้อย่างเดียวนะครับบางทีอาจจะมีหวายรัดอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตว่าศิลปะหรือลวดลายของมีดนะครับลักษณะของมีดก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ก็ ท่านจะต้องจดจำอะไรนะครับก็จดจำในเรื่องของศิลปะให้ดีนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับก็คร่าวๆนะแล้วก็นำมีดเล่มหนึ่งมาให้ทุกท่านศึกษาไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม อ่ะวัดความยาวก่อนโดยรวมนะครับ เป็นตามธรรมชาติ เล่มนี้นะครับก็ประมาณเก้านิ้วนะครับรวมด้ามรวมปอกเก้านิ้วนะ การศึกษามีดยุคต้นก็ต้องดูศิลปะจากข้างในนะครับ ตรงนี้เฉพาะใบมีดก็ประมาณห้านิ้วนะครับ ให้ท่านชมชมมีดก่อนนะครับ ผมจะอธิบายเป็นอย่างๆไป นะเพื่อให้ท่านได้ชม มีดเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายซูมเข้าไปนิดนึงนะครับโอเค อ่า เล่มนี้นะครับก็จะเป็นลายน่องสิงห์ศิลปะช่างสอนยุคต้นนะครับประมาณปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดห้า นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเอามีดมาให้ทุกท่านชมนะครับวันนี้แต่ว่าให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งศิลปะแบบนี้คือยุคต้นนะครับของลายของช่างฉิมนะครับ ดูกระหนกตรงนี้นะครับดูกระหนกตรงนี้ ร่องเลือดสวย กระดูกงูนะครับ กระดูกงูสวย นะครับนี่กระดูกงู ก็มีความเรียบร้อยสูงนะครับ นี่คือกระหนกลายดอกไม้แล้วก็ดู ร่องเลือดดู กระดูกงูนะครับก็ถือว่าเป็นการตอกลวดลายด้วยมือ น่องสิงห์ นะครับ ดั้งเดิมเนี่ยจะวิจิตรหมายถึงว่าจะมีการอ่อนช้อยสังเกตไหมครับ น่องสิงห์ นะ ถ้าประมาณว่าสองสี่เจ็ดห้า มาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าแปดสิบปีนะครับผมใช้คำว่าแปดสิบแล้วกัน เล่มนี้แปดสิบถึงเก้าสิบปีนะครับ สันมีดเรียบ สันมีดเรียบนะครับ เรามาดูความเก่าธรรมชาติก็ ถ้าไปดูมีดยุคต้นต้องดูความเก่านะครับ สมัยก่อนเขาใช้งานการโดนความชื้น นะครับ การเก็บรักษาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ร่องรอยธรรมชาติของเสน่ห์ของมีดยุคต้นเนี่ยเขาจะลึกนะครับ ยกตัวอย่างก็ใบมีดนะครับ เราก็ต้องดู ธรรมชาติของสนิม ธรรมชาติของสนิมที่อยู่ในใบมีดว่า มีความชัดเจนไหมนะครับ นี่ตรงนี้ ให้ดูความเก่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูตรงข้างนะครับ ตรงนี้ แห้งสนิทนะครับ ด้านนี้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเรียบร้อย มาดูตรงกันมีดตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดำ นะครับ ดูจากความเก่าแล้ว นะครับ ก็ถือว่าโอเค ลายตอกนะครับ ผมจะจับให้ทุกท่านนิ่งๆไว้นะ นี่คือลายตอกนะครับ ของช่างฉิม ก็ถือว่ามีความงดงามนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดู ด้ามนะครับ ด้ามไม้ว่ามีความธรรมชาติไหม อันนี้เป็นการแตกนะครับ แตกดั้งเดิม ไม้นี่มันเงาดำ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับ รู้สึกว่าจะออกเนื้อดำๆมันเลยนะครับ แล้วก็มีเงาด้วย ส่วนท้ายก็จะเป็นรอยตัดเก่านะครับ นี่ เห็นไหมครับ อืม โอเค ผมชมไปพร้อมๆกันนะครับ จุดไหนที่ผมพออธิบายให้กับท่านก็ ค่อยว่ากันนะครับ อยากจะให้ท่านชมไปพร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้นความเก่าเนี่ยจะสำคัญ ถ้ามีดหลวงพ่อเดิมทำไมให้ท่านสังเกต ถ้ามีดของหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับ ก็จะเหลือน้อยมากนะครับ เหลือน้อยนะครับ เจอของจริงนี่น้อยมาก ยากนะครับ มีตังก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของจริงนะครับ ท่านต้องดูให้เป็น นะ ผมอาจจะบอกว่าใช่ ท่านจะบอกว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับ อันนั้นให้ท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ แต่สิ่งที่ จะบอกเราก็คือมีดนะครับไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผมให้ท่านศึกษานะครับ ถ้ามีดใช่ยังไงก็ใช่แต่ถ้ามีดไม่ใช่พูดไปยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ศิลปะก็คือนะโมพุทธายะนะครับเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ที่ตอกอยู่ในมีดเล่มนี้ ด้านนี้จะกำกับด้วยนะมะพะทะก็คือหัวใจธาตุสี่นะครับ ตามนี้ เอาล่ะ มาดูปอก ปอกมีดนะครับ ไม้เป็นไม้เดียวกันนะนะครับคล้ายๆกันเลยกับด้ามนะครับ ความเก่าของปอก ดูไปเรื่อยๆนะครับ ความเก่าของปอก ความเก่าของไม้เราต้องดูแบบนี้แหละดูของเก่า ท่านจะหาความงามนะครับเหมือนมีดยุคกลางยุคปลายไม่มี ที่เราดูตรงนี้คือดูว่าธรรมชาติของไม้เก่าเหล็กเก่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเราจะได้วิเคราะห์ประเมินตามอายุ นะครับ ขององค์ประกอบของมีดทั้งหมด ก็ถือว่าสวยนะครับ อย่างเงี้ย ก็เก่าติดตัวมาเลยนะ นี่ก็รอยตัดเก่า เอาละ ไม้ก็จะออกเก่าๆแล้วก็การแตกแบบนี้แตกจากตรงนี้ไปนะครับ คล้ายๆว่าตรงนี้เป็นรอยต่อแต่เวลา แตกแตกยาวไปเลยเห็นไหมครับ แตกยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าการแตกมีเสน่ห์ของเขาอยู่นะครับ อ่าเห็นไหม ด้านนี้ก็แตก นะครับ ก็แตกยาวไปเลยนะครับ คือไม้เนี่ยบางทีความแห้งมันความชื้นมันออกไปหมดแล้วมัน มันแห้งนะครับการแตกของเขาก็จะเกิดขึ้นในเนื้อไม้เองเขาเรียกว่ามันลั่นแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า มันเก่าจริงๆเบาก็เบานะครับเบาเล่มนี้เบา ปอกเนี่ย นี่เอาล่ะ ครับ มาดูธรรมชาติทั้งหมดนะ ลายนี้ก็คือลาย น่องสิงของช่างฉิมนะครับ คาถานะโมพุทธายะพระเจ้าห้าพระองค์อีกด้านหนึ่งกำกับด้วย นะมะพะทะก็คือหัวใจธาตุสี่นะครับ สรุปก็คือประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็ถ้าถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าแปดสิบ แปดสิบ ถึงจะถึงไปหาเก้าสิบนะครับ กันมีดตรงนี้เหล็กดำนะ อ่าก็อย่างที่ทุกท่านพอทราบกันก็คือหัวใจของมีดก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ ก่อนหลวงพ่อจะ คือจะประกอบใบมีดกับตรงนี้นะครับ ต้องมีการปลุกเสกกับหลวงพ่อเดิมนะครับ จากนั้นนี่คือการประกอบของมีดยุคต้นก็คือจะใช้คั่งนะครับ ปิด ตรงกันมีดกับ เหล็กนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่า มาให้ทุกท่านได้ชมแล้ว ศิลปะแบบนี้ก็คือยุคต้นนะครับ แล้วก็ความเก่าของ เหล็กได้นะครับ ธรรมชาติของเหล็กได้นะ เราไปดูใกล้ๆเลย ธรรมชาติของเหล็กได้หมด ความเก่าของเหล็กได้หมด เหล็กใหม่ทำไม่ได้นะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ ธรรมชาติของเหล็กเก่า ใบมีดเหล็ก นะ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ความยาวโดยรวมทั้งด้ามทั้งปอกนะครับ ก็คือเก้า เก้านิ้วนะครับ ทั้งด้ามนะครับ ความยาวจาก ด้ามจนถึงปอกเนี่ยเก้านิ้ว ความยาวเฉพาะใบห้านิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดพกนะ เอาล่ะวันนี้นะครับ ผมก็ให้ทุกท่านชมนะ เป็นเวลาเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับ ท่านใดที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็กด ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้ามีคำถามก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ มีคำตอบให้ทุกคำถาม สำหรับ มีดที่ผมทำไปนะครับ แต่จะไม่มีคำตอบให้กับ คำถามนะครับ ที่ท่านได้นำมีดของท่านมาถาม หรือได้นำมีดของบุคคลอื่นมาถามนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ขอตอบนะ ฉะนั้นถ้าท่านสงสัยนะครับ อย่าเก็บความสงสัยไว้คนเดียวนะครับ โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ วันนี้เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิม ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม ขอให้บารมีของหลวงพ่อเดิมคุ้มครองท่านและก็ครอบครัวครับ สวัสดีครับ